สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเศรษฐีอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา Q&A กันแบบสั้นๆนะฮะมีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันสำหรับสิ่งนี้นะฮะก็คือสัญลักษณ์การเตือนการเปิดประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ เขาจะเตือน สัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นประตูซ้ายเปิดตลอดนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจแม้ว่าเราเปิดประตูฝั่งขวาก็ตามนี่ผมเปิดประตูฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายตลอด แต่ให้คุณผู้ชมอ่านนะครับ เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าสัญลักษณ์เป็นฝั่งซ้าย แต่เขาจะเขียนว่าประตูคนขับเปิดนะครับนี่สมมติฝั่งผู้โดยสารเปิดนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าฝั่งผู้โดยสารเปิด แต่ก็เป็นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายแบบนี้ครับ ไม่ว่าเราเปิดประตูฝั่งไหนนะครับคุณผู้ชม สัญลักษณ์เขาก็จะขึ้นเป็นฝั่งซ้ายตลอดว่าประตูเปิด แต่ว่าข้อความเนี่ยก็จะเป็นข้อความสำหรับฝั่งที่เราเปิดนะฮะง่ายๆ พูดง่ายๆว่าสัญลักษณ์ที่แสดงมาเนี่ยเป็นเพียงสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าประตูไม่สนิทหรือว่ามีการเปิดเท่านั้น แต่ถ้าเปิดฝั่งไหนเขาจะเขียนเป็นข้อความเลย ส่วนสัญลักษณ์นี่ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องใส่ใจนะครับ เพราะเราเปิดบานไหนมันก็แสดงว่าฝั่งซ้ายไม่สนิทอยู่แล้วนะครับ เคลียร์ปมกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ปมหรอก แต่ว่าบางทีมันเป็นข้อสงสัยนะครับ ง่ายๆครับ พอจะเข้าใจกันเนาะ